ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพ่ออู๊ดเพื่อนผีนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ครับวันนี้เรามาตามพ่ออู๊ดถึงทุ่งนาเลยนะครับพ่ออู๊ดมา ดำนาช่วย ญาติพี่น้องนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับทางแอดมินก็ พยายามตามหาพ่ออู๊ดเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าไม่เจอสักทีวันนี้เลยมีโอกาสได้มาที่นี่ก็ได้เจอกันโดยบังเอิญนะครับเนาะแนวทางของพ่ออู๊ดจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ
พ่อพูดอะนะคะ
หลังจากหาย
บ่พ่อพ่อดนนะคะ
สองหวัดสามหวัดครับพี่น้อง
อ่าขอถ่ายรูปในเด้อพ่อเห็นหน้าตาในเด้อค่ะ ตรงตามคุณพ่อในปางสิล่ะค่ะ
กำลัง
จี
สวัสดีคุณพ่อก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับพ่ออู๊ดครับอืม
ดีครับ <chuckles>
ครับมันก็ได้ มื้อนี้พ่ออู๊ดก็เอ่อตามหาพ่ออู๊ดเนาะครับเนาะเพิ่นมาดำนาครับ เอฟ ซี ครับก็หลังจากห่างหายหน้าจอไปโดนเนาะครับเนาะอ่า
ไปหายไปโดนเลย
ได้ยินข่าวว่าเลขเข้ามาตลอดทุกๆงวด
อืม
ค่ะพ่ออู๊ดมาเฮ็ดหยังก่อนค่ะมื้อนี้
ดำนามาแต่โดนแล้วมาเฮ็ด
โอ
มาเฮ็ดงานอยู่นี่ว่า
้ ค่ะ
สิเดือนแล้ว สิได้เดือนแล้วมาอยู่
สิได้เดือนแล้ว
มาซุมื้อ
คือ มาดำนาซอยเพิ่นบ่ค่ะ หรือมารับจ้างค่ะ
รับจ้างก็มี ช่วยก็มี <chuckles> สารพัด <chuckles>
อ๋อ
รับจ้างก็มีซอยก็มี
เทิงเทิงขอแห้งเทิงขออ่ารับจ้างเพิ่นนะครับเนาะอืมพ่ออู๊ดกับเพิ่นบ่มีคนหามากิน
อัน จ้ะ มาพ้อโดยบังเอิญมื้อนี้ก็ได้
อืม
เพิ่นมาดำนาตั้งทงนี่พอดีค่ะ
อืม แล่นมาทางนี้พอดีเฮาก็ได้
อืม
โอ้จังหวะพอดีเนาะอืมจังหวะพอดี
จังหวะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ เอฟ ซี คิดฮอดอยู่งวดนั้นทิ่มไว้หกเก้ามาออกย้อนหลังว่าซั่นให้นำอีกแหน่ว่าซั่น
มันออกย้อนหลังเหรอ
อืมออกย้อนหลังแล้วจั่งใดก็อันบ่ อันเมื่อกี้ได้ยินว่าอิหยังเก้าอิหยัง
ศูนย์เก้ากับสองเก้า
ศูนย์เก้ากับสองเก้างวดบ่หันบ่ค่ะ หรืองวดนี้
งวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้ค่ะ
งวด งวดนี้ก็เป็นมิตรอยู่งวดนี้ มิดซีรีส์อยู่
อืม แต่ว่าก็เข้าเก้าสองเนาะค่ะ ยังแต่ศูนย์เก้าบ่ทันออกพี่น้อง มักออกย้อนหลังอยู่เด้ของพ่ออู๊ดนี่
บ่ซื้อแล้วมันออก มัน นี่ก็ผ่านไปโลดแล้ว
อืม ผู้อยากกันไว้ก็กันพี่น้อง
อืม
งวดนี้อั่นมีมีเลขคิดมักบ่ค่ะ
งวดนี้บ่
จ้ะ
มักอยู่เจ็ดสองแปดแต่ว่าย้านบ่ออก
เจ็ดสองแปด
อืม
โอ้ตัว
ย้านบ่ออก
อืม
ตัวมักเจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปดพี่น้องเลขมัก
เลขย่านนะครับเด้อ
เจ็ดสองแปด
อืม
อืม
บ่บ่บ่
แต่ว่าหัน
บ่บ่น่าสิออก
บ่น่าสิออกแต่ว่าหันมักซื่อๆแต่บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้
อืม อืม อืม
ผีบ่ทันมาบอกบ่ค่ะ
บ่บ่มิดๆอยู่งวดนี้
อืม
ไอ้ที่ตัวไม่มักเนี่ยนะชอบออกเลย
อืม
เออนี่แหละของผู้อ้วนนี่เพิ่นบ่มักนี่เพิ่นชอบบอกเด้
ครับพ่ออู๊ด
มักออกเด้อตัวบ่มักพี่น้อง
เออ
แต่ว่าเสี่ยวเพิ่นว่าจั่งใดแหน่บ่ค่ะระยะนี้คุณพ่อ
ยังบ่ทันเห็นกันอยู่
เดี๋ยวนี้สิเป็นภูมิอยู่บ้านเฮาบ่ค่ะ
น่าเป็นภูมิอยู่บ้านบ่ทันเห็นกัน
ภูมิ
อืม
อ
บ่ทันืได้คุยกันอยู่
ม
อืม
ทันได้คุยกันอยู่
ปล่อย
ปล่อยอั่นเลขมักมาก่อนเจ็ดสองแปดเนาะคุณพ่อ เจ็ดสองแปดกับเลขเก่าแล้วเก้าศูนย์
โอ้
อืมบ่หันออกเก้าสอง
โมแน่เด้อพี่น้อง
อืม
พอแน่นำตัวเก่า เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ ตัวเก่าก็ลงให้นำในเด้อแอด อันเพิ่นถิ่มไว้หกเก้าเนาะ
อืม
มาออกย้อนหลังแม่คุณพ่อเอ้ยคันออกงวดนั้นคือสิได้เงิน
มันดำหน้าจิ
อืม
ดำนา
สองตัวนี่มีมีอีกบ่ค่ะ มีตัวมักบ่สองตัว
มีแต่ตัวนั้นล่ะเนี่ยเก้าศูนย์นั่นล่ะ
เก้าศูนย์เนาะ
เก้าศูนย์ติ
อืม คือ
เจ็ดสองแปดติ
เจ็ดสองแปดเลขมัก
เลขงามจ้ะเนาะ
งามบ่ค่ะ
อืมเลขบ้านการแหล่เลยพี่น้อง
อ๋อแต่ว่าพ่ออั่นเพิ่นมักซื่อๆแต่ว่าเสี่ยวบ่ทันได้มาบอก
บ่ทันบอกอืม
บ่ทันบอก
อืมเสี่ยวเพิ่นนี่เป็นผีเด้อพี่น้องเพิ่นสิมานั่งคุยกันกับคุณพ่อวันพระบ่ค่ะพ่อ
บ่ทันบอก
มื้อแลงนี่บ่แล้ววันพระ
อืมวันพระก็สิมาแล้วนี่มื้อแลงนี่
อืมสิบ่ได้ไปหาอันเสี่ยวซะบ่ล่ะมื้อแลงนี่แหม
โอ้ยเลิกงานอยู่นี่ค่ำลางเที่ยมื้อคืนนี่กลับเมื่อคืนทุ่มกว่าพู้นมื้อคืน
อืม เต้ เอ่อ
มันขึ้นเลยนะทุ่มขึ้น
ทุ่มกว่าอยู่นี่
อืม
ทุ่มกว่า
ทุ่มกว่า
สามสี่แล้ว
เพื่อสิแล้วยังว่าอยู่
อืมเสี่ยวบ่มาหาติมื้อคืนนี่พ่อ
คือมิดๆอยู่เมื่อคืนนี่
ติมื้อนี้ล่ะสิมาเนาะ
อืมอืม
เขาสิมารับมื้อนี้
มิดมิดอยู่
วันพระได้มื้อนี้
ล่ะไปเออเขาสิมารับไปอั่นเออนางกลับแท้เสี่ยวสิว่าแหละเนาะอืม
อื ม
อืมอยากคุย
เคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้เลยได้อพี่น้อง เอฟซีทุกท่านแตกบนแตกล่างไว้เลยเด้ห้อยอด
อืม อืม ติ
เขาอยู่เรื่อยๆแต่ว่าห่างหายจากทั้งช่องไปโดนเติบ
โอ้ ว่ามันสิ
อืมบ่พ้อกันแม่แนวอื่นเด้
แม่น เอาเอาไงอักเอา
เออตะตามหาบ่พ้อ
พ่อไปอยู่ไสค่ะ หนูก็นำหาหลายมื้ออยู่เดะ
มาอยู่แต่นี่ล่ะหม้องเฮ็ดงาน
อื
อยู่
แม่นบ่
ม
หม้องเดียวจ้ะอยู่หม้องเดียวเลย
อืม
ขี่กายดูอยู่เดะจานแหละ
เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดอยู่นี่แล้ว
เฮ็ดอยู่นี่แต่โดนแล้วสิพอเดือนแล้ว
อืมสิพอเดือนแล้ว
สิพอเดือนแล้วพี่น้องโอ้
อืม เป็นจั่งใดโทรศัพท์มีอันผู้ใดโทรมาหาบ่ล่ะพูด
บ่รู้เนาะ
โทรศัพท์
เออ
มิดๆอยู่นะ
มิดๆอยู่บ่
มิดๆอยู่
แต่ย้อนเขาเจ้า
แล้วโทรแล้วบ่รับ
โอ้โทรแล้วบ่รับมันมันมิด
แต่ย้อนเจ้า
มันบ่มีเสียงบ่พ่อ
บ่แม่นจั่งใดโทรโทรบ่รับ
แต่ย้อนเจ้าของบ้านเราว่างวดบางหันเราบอกเลยข่อยเก้าหนึ่งเก้าสอง
หนูโทรหาอยู่ อื
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองไล่เห็นสามตัว
ม อืม
อืม
แต่ว่า วันนี้ก็เลยได้นำมาฮอดที่มองเฮ็ดงานเหตุการณ์พี่น้องกำลังดำหน้าจุดๆไล่ขึ้นมาเลย
อืม
อืม
ดำนาอยู่บ่ค่ะคุณพ่อเนี่ย
ดำอยู่ ดำอีกจักสี่ห้ามื้อก็แล้วแล้ว
อืม
สี่หามือกันแล้วแล้ว
สี่ห้ามื้อ
อืม
ว้าย
ประมาณนี้ล่ะ
กลับไปนอนบ้านที่อยู่ในป่าคือเก่าบ่ค่ะ
ไปอยู่กลางคืนไป
อืม
เที่ยก็ไปสองทุ่มกว่าเที่ยก็สามทุ่มกว่าเมื่อคืน
โอ้ยก็จะพ่อบ่
โอ
นี้ไปทุ่ม
พ่อเนาะ
้ยก็
กว่า
โอ้
ของแม่นล่ะแม่บ่
อืม
บรรยากาศอยู่บ้านเราเป็นตะนั่นเด้อพี่น้อง
เรา เราบ่ย้านเด้
เป็นตะสวง
อืม
กลับสองสามทุ่ม
ท่าไปท่าอยู่ก็บ่เห็นเพราะว่าสองทุ่มสามทุ่มแล้วค่อยกลับบ้าน
ค่ะ
แม่น
ผู้ไปท่าใจร้อนแท้แหล้ว
โอ้ยมันมืด
หกโมงกว่าพอมืดแล้วก็หนีหั่นตั่ว
เป็นตาย้านเนาะ
เป็นตาย้านพี่น้อง
มืดเขามืดเขาเนาะพี่น้องอืม
อายุได้แต่พญอุดผู้เดียว
เออ
ก็บ่กล้าถ้า
ผู้ผู้อื่นบ่กล้าอยู่ดอก
อืม
อืม
แม่นบ่พูด
<laughs>
ผู้อื่นบ่กล้าอยู่ดอกนี่พี่น้องตัวเลขและแนวทางของพ่ออู๊ดงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
อือฮึ
เก้าศูนย์เจ็ดสองแปดฝากตอนพี่น้อง
รองวดไว้ก่อน
เอฟซีซะก่อน
อืม
ใกล้ๆมือเขาจะมาตามติดติดตามพ่ออู๊ดอีกทีนึง
ต้องกลับไปให้พร้อมนะคะ
แม่น
เก้ากับหกตัวเดียวกัน หันหัวขึ้นหันหัวลง
อืม
หันบ่หันมันสิยามออกมาสิว่าคือบ่เห็นสิว่า
เออปฏิว่า
แม่น
นะ
บ่คือบ่เขียนให้แหน่ปฏิว่าอีก อืม
อืม
เคยสร้างประวัติศาสตร์มาเลยพี่พี่น้องแตกบนแตกมาลางมาเลยเด้มั่งมาเลยเด้โอ้ยโอ้ยอ่ะ
<laughs> ลิ้นแข็งล่ะ
อ่าลิ้นแข็งแล้วครับหิวข้าวแล้ว
ม้างไปเบิดแล้วพี่น้องอืม
เอฟซีเอ้ย
แตกบนแตกลางเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วพี่น้อง
ค่ะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางค่ะ พ่ออู๊ดมีแต่เลขมาเก้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดสองแปดค่ะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะ ในมือนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีโชคมีหมานมีโชคมีลาภให้ร่ำรวยกันทุกๆท่านเด้อค่ะ กะอวยพรให้มีโชคกันกะใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนมีความเสี่ยงแนวทางมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัดสินใจ ก่อนสื่อเด้อค่ะ ตัวเลขและแนวทางค่ะ เมื่อนี้ก็พ่ออู๊ดตองวดให้นะคะ เป็นเลขมาเข้าจังมาตามว่าเซียวผีเพิ่นมักตัวใด กะจังคอยมาติดตามกันอีกรอบเนาะค่ะเนาะ ค่ะโชคๆมันๆค่ะ ค่ะชั่วสิมาพ้อพ่ออู๊ดบ่ธรรมดาค่ะ เพิ่นก็อยู่ว่าเป็นหม่อง บาดนี้ฮู้จักหม่องอยู่แล้วก็สิมาติดตามเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ว่าพ่ออู๊ดโค้งสุดท้ายเพิ่นสิได้ตัวใดค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีงามๆด้วยค่ะเด้อ มีโชคมีหมานมีโชคมีลาภค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกๆท่านค่ะ สวัสดีงามๆจ้า